สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้ารายการ พึ่งบุญทีวี วันนี้ผม พึ่งบุญก้อยวีรพันธ์ ก็กลับมาสนทนาธรรม บรรยายธรรม และก็พูดเรื่องราวของสาระชีวิตกันไปเหมือนกับทุกๆวันแหละครับ แต่ก่อนอื่นนั้นก็ต้องขอบอกกันซะก่อนว่า ผมเองนั้นไม่ได้มีความรู้ ในเรื่องธรรมะมากมายอะไร และผมเองก็ ไม่ใช่ว่าในอดีตได้เป็นคนดีนะ ในอดีตเป็นคนไม่ดีต่างหาก แต่ว่าวันนี้ผมอยากเป็นคนดีครับ เพราะฉะนั้นผมเลยสั่งสมประสบการณ์ ทั้งทางโลก และทางธรรม เกือบจะสามสิบปี นะที่ผ่านมาในชีวิต ก็มันก็ได้ อรรถรส ทั้งโลกและธรรม ผมจึงเข้าใจชีวิตพอสมควร นะก็เลยคิดว่าในชาตินี้ ผมจะขออยู่กับธรรมะ และจะขอมอบใจมอบกาย ทั้งหมดให้กับธรรมะ จะขอศึกษาปฏิบัติธรรมะ ไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่นะครับ วันนี้เราจะมาสนทนากันถึงเรื่องราวของ หัวข้อเรื่องนะครับ จิต วิญญาณคืออะไรนะครับ วิญญาณ หรือจิต คืออะไร นะก็ ผมจะบอกจะคุยกัน นะว่า ทุกวันนี้ คนเราเนี่ย ก็เที่ยว ชุลมุนวุ่นวาย อยู่กับการทำมาหากิน นะ ก็ดีแล้วล่ะนะครับใครที่วุ่นวาย ใครที่ ยุ่งอยู่กับงานอยู่กับการเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว นะเพราะเกิดมาต้องทำงานเกิดมาต้องมีงานนะครับอยู่เฉยๆไม่ได้หรอกนะครับเที่ยวหายใจเอาสิ่งธรรมชาติไปใช้โดยไร้ประโยชน์ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้น คนเราต้องมีหน้าที่ที่จะต้องทำงาน กันทุกคนนะครับ และในหน้าที่การงานเหล่านั้นเนี่ย นะฮะ ก็แน่นอนครับจะต้องไปเจอ สิ่งดีบ้างสิ่งร้ายบ้าง สิ่งที่สุขบ้าง สิ่งที่ทุกข์บ้างมันก็ปะปนกันไป แล้วแต่ว่าใครจะใช้วิถีชีวิตอย่างไร นะซึ่ง อันนี้ก็เป็นเรื่องของธรรมชาติเป็นเรื่องของธรรมดา นะที่คนทุกคนจะต้องเจอสิ่งผัสสะต่างๆเนี่ย ดีบ้าง ไม่ดีบ้าง นะเหมือนผมกันเหมือนกันเลยครับก็เจอบ้าง เจอดีบ้างไม่เจอดีบ้างก็เป็นเรื่องของธรรมดา นะแต่ทีนี้เวลาเราเจอ สิ่งสุขหรือสิ่งที่ทุกข์ เราจะสามารถ ขจัดจิตใจได้อย่างไร นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องค้นคว้าค้นหากัน นะครับ เรื่องราวที่มันเกิดไปตาม กิริยาของกรรม ที่ทำไปทุกวันทุกวันนะ นะบางคนก็ทำดี บางคนก็ทำชั่ว นะมันมีหลายอย่างอยู่ ทีนี้ผมจะเอาเรื่องราวของ จิต หรือวิญญาณคืออะไรได้มาคุยกัน วันนี้ก็เป็นเวลาคงจะไม่นานสั้นๆนะครับ จิตวิญญาณคืออะไร นี่หัวข้อ ที่ผมจะพูดคุยสนทนา นะครับกับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง นะ จิตวิญญาณ นะมันเป็น สิ่งที่อยู่ในกายของเรา นะทั้งจิต และวิญญาณเนี่ยมันแยกกันไม่ได้เลย นะมันอยู่ในตัวของเรา มันอยู่ในทุกอนูขุมขนของร่างกาย นะ ทีนี้การที่เราไปทำงานต่างๆเนี่ย มันเพราะว่า จิต หรือวิญญาณนี่แหละครับเป็นผู้ทำให้เรากระทำสิ่งนั้น เรากระทำสิ่งนี้ เราปฏิบัติสิ่งโน้น และก็ทุกๆอย่าง ที่เรากระทำลงไปเนี่ยเป็นเพราะว่าจิต วิญญาณเป็นผู้สั่งการ ที่ผมเคยพูดไว้เมื่ออ่าตอนก่อนที่แล้วว่าจิตวิญญาณเป็นผู้บงการไงนะครับ นี่แหละคือจิตและวิญญาณตัวนี้แหละครับ ที่เป็นผู้ที่จะสั่ง ให้ร่างกายทั้งหมดไปทำอะไร จะทำดีหรือจะทำชั่ว ก็อยู่ที่จิต และวิญญาณ นะ ซึ่งจิตวิญญาณย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจิต กับวิญญาณเนี่ยมันแยกออกจากกันไม่ได้ ครับ ทีนี้ แล้วอยู่เฉยๆเนี่ย จิต หรือวิญญาณเนี่ยมันจะ บงการได้อย่างไรล่ะ จะให้ทำสิ่งดี จะให้ทำสิ่งชั่ว เออไหนพึ่งบุญลองอธิบายให้เข้าใจหน่อยสิ ในเมื่อยกหัวข้อมาแล้วก็อธิบายให้เข้าใจหน่อย นะอย่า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 มัวลังเลอย่ามัวลีลา นะ เอาเอาเอาให้รู้ๆกันไปเลย <laughs> ครับ นะ ถ้าหากว่าเราคิดว่าเอ๊ะถ้า ถ้าจิต ไม่มีอะไรส่งผ่านมาแล้วจะไปสั่งการให้ร่างกายกายทั้งหมดได้ไปทำอะไรได้อย่างไร เพราะฉะนั้นจะต้องมีตัวที่จะส่งผ่านมาหาจิตหรือวิญญาณ แน่นอน และตัวนั้น ก็คือ ทวารทั้งหก เอาบ้าแล้วบ้าแล้วพึ่งบุญนายบ้าแล้วบ้าแล้วอย่าเอาทวารมาได้พูดในธรรมะดิ แล้วเนี่ยโอ้โห หยาบ พูดจาหยาบคายอะไรอย่างนั้นน่ะทวารทวารมันเล่นไม่ได้เอามาเล่นในนี้ไม่ได้ อย่าเพิ่งตกอกตกใจนะครับคำว่าทวารในที่นี้ นะ ทวารในทางพุทธทวารในทางร่างกายเนี่ย มันคือทวารที่ส่งผ่านเข้ามาให้จิตรับรู้มันไม่ใช่ทวารที่เราไปใช้ ไปใช้อะไรล่ะไปใช้ขี้นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ทวารนั้น เข้าใจด้วย <laughs> บางคนเพราะว่าทวารทวารก่อนคงจะเป็นนั้นนั่นแหละนะ ทวารที่ว่านี้ก็คือทวารทั้งหก ที่สามารถส่งผ่านไปยังจิตวิญญาณได้ จิตวิญญาณ จะรับรู้ เรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่าง นอกจากทวารหกแล้วไม่มีทางไหน ที่จิตและวิญญาณจะรับรู้ได้ มีหกทางเท่านั้น ก็คือทวารทั้งหก นะ ถามว่าทวารทั้งหกมีอะไรบ้าง ทวารทั้งหกมี นะ หู ตาจมูก ลิ้น กายใจ ทั้งหมดนี้คือทวารทั้งหกที่สามารถรับรู้สิ่งต่างๆนะ เพื่อจะส่งไปยังจิตหรือวิญญาณ นะ จิตหรือวิญญาณเนี่ยไม่สามารถที่จะรับรู้ทางอื่นได้เลยนะ เพราะฉะนั้นทวารหก ก็เป็น สิ่งที่ส่งผ่าน ไปให้จิตหรือวิญญาณ เพราะฉะนั้น แล้วทวารทั้งหก จะส่งได้อย่างไรอ่ะนะนี่มันมีหูตาจมูกลิ้นกายใจแค่นี้เอง มีแค่นี้เองแล้วทำไงอ่ะ เออแค่ จมูกแค่ดมกลิ่นเฉยๆแต่ส่งผ่านไม่ได้จะดมกลิ่นอะไรในเมื่อไม่มีอะไรมาให้ดม ใช่ไหม ลิ้นจะรับรสอะไรในเมื่อไม่มีอะไรมาให้ มาให้ลอง ชิมดู ทีนี้มันมีอย่างนี้ครับ มันจะมี ตัวอายตนะภายนอก และตัวอายตนะภายใน ฟังช้าๆนะครับ นะ ผมเองผู้อธิบายบางทีก็งงเหมือนกันนะเวลาปฏิบัติงงเลยนะแต่ก็พยายาม ทำจนได้แหละครับ อายตนะภายในก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ อายตนะภายในมี ก็มีนี่แหละครับ หู ตาจมูกลิ้น กาย นี่คืออายตนะภายใน นะ ถ้ามีแต่อายตนะภายในอย่างเดียว นะ ทำอะไรไม่ได้ ทวารทั้งหกที่ว่าเนี่ยทวารทั้งหกกับอายตนะภายในเนี่ยมันทับซ้อนกันอยู่เลยนะ มันทับซ้อนกันอยู่เลย แต่คงจะแยกกันได้นะ ทีนี้ อายตนะภายในนี่แหละ จะต้องไปมีผัสสะ จะต้องไปสัมผัส กับอายตนะภายนอก มันจึงจะเกิด อากัปกิริยาต่างๆและได้ส่งผ่านไปที่ทวาร ทวารได้ส่งผ่านไปที่จิตหรือวิญญาณได้ อายตนะภายนอกมีอะไรบ้างล่ะครับ อายตนะภายนอกมี รูป รส กลิ่น เสียง อ่า นี่คืออายตนะภายนอกนะครับ ก็อยากจะบอกให้ทราบว่า ถ้าอายตนะภายนอก กับอายตนะภายใน มันสัมผัสสัมผัสกันเมื่อไหร่ มันก็เกิดเรื่องเลย นะ ยกตัวอย่างว่า อายตนะภายในคือตา ครับ ตามองมองเห็นอะไรดีนะเอาสักอย่างหนึ่งเอามองเห็นช้างก็ได้ ตาไปมองเห็นช้างตัวใหญ่ นะ ทีนี้ คือตาไปเห็นช้างตัวใหญ่นี้เท่ากับว่าอายตนะภายใน กับอายตนะภายนอกเนี่ย มันผัสสะกันแล้วนะมันสัมผัสกันแล้วนะ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าตานี่คืออายตนะภายอะไรครับ ตานี่คืออายตนะภายใน ช้างคืออะไรครับ ช้างคืออายตนะภายนอก เห็นไหมครับ ทีนี้พอรูปโทษทีครับพอตา นะกับช้างไปสัมผัสไปสัมผัสกันแล้ว ทีนี้ก็เกิด เกิดความ เห็นและเกิดความรู้แล้วว่า พอเห็นช้างแล้วจะทำยังไงดี นะ ตอนนี้เห็นแล้วสัมผัสกันเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ ส่งไปที่ทวารทั้งหก ทวารทั้งหกก็ส่งต่อไปที่ จิตหรือวิญญาณ นะทีนี้พอจิตหรือวิญญาณเห็นแล้วว่า ช้างตัวใหญ่ ตาไปเห็นช้าง พอตาไปเห็นช้างแต่แล้วก็ทีนี้จะกลัวหรือไม่กลัวอยู่ที่จิตหรือวิญญาณแล้ว ถ้าจิตวิญญาณสั่งบอกว่า กลัว วิ่งเลยครับ <laughs> วิ่งเลย ถ้าเห็นช้างใหญ่นะกลัวมันจะวิ่งกระทืบมาดิ ใช่ไหมก็ต้องวิ่ง แต่ถ้าบังเอิญจิตหรือวิญญาณ ในเมื่อรับรู้แล้วจากทวารทั้งหก ว่าเฮ้ยช้างเนี่ย มันก็เป็นสัตว์ที่ เป็นสัตว์ที่เรา ใช้มันมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณ นะเราก็หาอะไรมากินหน่อยเข้าไปใกล้ จิตวิญญาณเป็นผู้สั่งการว่าให้เรานี่แหละ ให้ร่างกายทั้งหมดนี่แหละ ที่ตาอายตนะภายใน ช้างอายตนะภายนอกภาษาแล้วในเมื่อจิตหรือวิญญาณบอกว่าเออ สั่งกายเราให้ไปเอากล้วย ไปเอาอ้อยไปเอาของกินที่ช้างชอบอะเอามาให้ เนี่ยอยู่ที่จิต หรือวิญญาณเป็นผู้สั่งการเป็นผู้บงการ นะครับ นะ ท่านอย่างงงนะครับ อายตนะภายในของเราก็มีหูตาจมูกลิ้นกายใจ ส่วนอายตนะภายนอกก็คือข้างนอกอะนะก็เห็นรูป รูปรสกลิ่นเสียง นั่นคือภายนอกแต่ที่ติดกับตัวเราก็คือภายใน นะ ทีนี้เวลาเราอยู่ในช่วงของการทำงานตลอดทั้งวันเลยเดินไปเดินมาคิดไปคิดมางุนงงอยู่กับงาน นะ แล้วบางครั้งบางคราไปเจอผัสสะไปเจอสัมผัสกับสิ่งต่างๆในสังคมในวงการงานในครอบครัว นะ มันก็เกิด ทุกข์เกิดสุข นะเกิดกิเลสเกิดตัณหาขึ้นเนี่ย ก็เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าจิตหรือวิญญาณนี่แหละ นะ ส่งไปให้ ร่างกายร่างกายจึงได้แสดงออกมาว่า ไปเจอสิ่งนั้น และมันทุกข์ ไปเจอสิ่งนี้ และมันสุข ไปเจอภาษาเรื่องนั้น พอเจอแล้วมันลำบากมันอัตคัดมัน เกิดเกิดทุกข์อ่ะ นะ พอเจออีกเรื่องหนึ่ง มันก็ดีโชคดี อ่า จะพูดยังไงดีอ่ะก็คือว่า อีกครั้งหนึ่งนะว่ายกตัวอย่างว่าถ้าว่าเราซื้อ ซื้อรางวัลลอตเตอรี่นะแต่ที่จริงผมไม่สนับสนุนการซื้อหวยนะผมไม่ไม่เอาเล่นหวยไม่ดีนะครับมันไม่ใช่ไม่ดีแหละมันไม่มันไม่ร้ายหรอกแต่ว่า อ่าผมไม่ได้ห้ามแต่ว่าใครจะเล่นก็เล่นกันไปเป็นเรื่องของธรรมชาตินะ คือถ้าเราคิดว่าเราเล่นหวย เราซื้อหวยงวดนี้ นะ ถ้าเราถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะเอาเอาแล้วเอาที่หนึ่งเลยแหละ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ เรา อ่าคือจิตหรือวิญญาณก็รับรู้ นะ ด้วยการที่ อายตนะภายในกับอายตนะภายนอก ภาษากันนะพอได้เงินรางวัลเห็นไหมตาก็ได้เห็นและ เงินที่ได้รางวัลมานะเกิดส่งผ่านไปทวารหกทวารหกส่งต่อไปที่จิตหรือวิญญาณ ก็เกิดความสุขเกิดความดีใจโลดเล่น จริงไหมครับ อ้าวก็ได้เงินเนี่ยก็ต้องสุขเป็นของธรรมดา แต่ถ้าว่าบังเอิญ เราซื้อลอตเตอรี่ไป หลายเขาเรียกว่าหลายหลายชุดใช่ไหมครับหลายชุดแหละ ตั้งใจแล้วเนี่ย กะว่าเอารางวัลที่หนึ่งซื้อไปเลย เที่ยวนี้ทุ่มไปเลยหมื่นบาท จะได้กี่ชุดไม่รู้นะ ทุ่มเสร็จแล้วทีนี้ความหวัง ก็อยู่ที่การซื้อหวยนั่นแหละ ว่าเอาละช่วงบ่ายแน่นอนจะต้อง ได้รางวัลเงินที่หนึ่งได้หลายล้านแน่ ทีนี้พอตกตอนบ่ายเพราะว่าหวยออก เกิดผิด พอเกิดผิดทีนี้ไอ้เงินที่ ซื้อแทแทงหัวไปหวยไปเนี่ยนะ กลายเป็นว่าหายไปเลย หายไปเลย แล้วก็ จะได้มาก็ไม่ได้มา เกิดอะไรครับ เกิดความทุกข์ เกิดความทุกข์เพราะว่า เงินเนี่ยนะ เสร็จเอาไปเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว พอถึงอายตอายตนะภายนอก ไอ้เงินนั้นหายไปเลย <laughs> เงินนั้นหายไปเลย อ่ะ ทีนี้พอเงินหายกลายเป็นว่า ตัวรู้เนี่ย นะ ก็ส่งไปทวารหกบอกว่าเงินหมื่นนั้นหายไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ส่งไปยังจิตหรือวิญญาณ จิตวิญญาณก็บงการให้ร่างกายหรือให้ความคิดทุกอย่างในร่างกายเกิดทุกข์ เพราะไม่ได้สมใจปรารถนาไม่สมใจอยาก ก็เท่ากับว่าเนี่ยที่อยู่กันชุลมุนวุ่นวายกันแต่ละวันหากิน คนรวยก็หากินแบบคนรวย คนรวยก็ทำมาหากินเพราะว่าเออเดือนนี้ปีนี้จะได้กำไรกี่หมื่นล้าน ปีนี้จะได้กำไรสักกี่พันล้าน นั่นคือคนรวย นะหรือว่ากำไรได้สัก กี่แสนบาทกี่ล้านบาทอะไรก็ว่ากันไปนะ ส่วนคนจนก็ คิดว่าเออ เราหากินวันนี้ หาวันนี้ แล้วกินวันพรุ่งนี้ หาวันนี้แล้วกินมะรืนนี้หรือว่าบางคนหาวันนี้ก็กินวันนี้เลยหรือบางคนหาตอนเช้ากินตอนเที่ยงหาตอนเที่ยงกินตอนบ่ายก็มี มันมีหลายรสชาตินะชีวิตของมนุษย์ชีวิตของคนน่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่ได้ ไปพฤติไปประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ย ต้องลองแล้วล่ะ นะเพราะว่าการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยมันทำให้ชีวิตเรา ได้เข้าใจความเป็นจริงมากขึ้น และสิ่งที่เราเที่ยวติดอบายมุขเที่ยวติด มีกิเลสมีตัณหาทุกอย่างเนี่ย มันก็จะได้ไม่ไปยุ่งเรื่องเรื่องราวทั้งนั้นเราจะได้ไม่ต้องไปยุ่งไง ถ้าเราไม่ไปรุ่งยุ่งเรื่องราวเหล่านั้นน่ะ ทุกเราก็จะมีน้อย แต่เราอยู่เฉยๆเราจะไม่ยุ่งได้ยังไงเราต้องไปเรียนรู้ธรรมะ ของพระพุทธเจ้าซะก่อน นะเรียนรู้เรื่องธรรมะธรรมะเป็นอย่างไรแต่ต้องเรียนรู้เรื่องธรรมะของพระพุทธเจ้านะ ไม่ใช่ไปเรียนรู้เรื่องราวของเอ่อ เสกคาถาอาคมไม่ใช่แบบนั้นนะ เอาเรียนเรื่องของคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้น เช่นว่าไปเรียนศีล ศีลห้านี่แหละไปเรียนศีลห้าเรียนอิทธิบาทสี่ เรียนโพชฌงค์เจ็ดมรรคองค์แปด อินทรีย์ห้า อะไรเหล่านี้เป็นต้น ถ้าเราได้ไปศึกษา เราได้มีความรู้ ทางคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย เราก็จะได้เลิกลดละกิเลส กิเลสที่ว่านั่นแหละ เอาไม่อยากเล่นแล้วกันมานานเล่นแล้วเดี๋ยวทุกข์ ถ้าไม่อยากทุกข์ก็อย่าเล่น ใช่ไหมครับ หรือว่าไปเป็นขโมยกระโจรโอ้ยอย่าเป็นแล้วถ้าเป็นแล้วเดี๋ยวบาปเดี๋ยวทุกข์ บาปแล้วทุกข์อ่ะ อืมอย่าเป็นดีกว่า เห็นไหมครับ คือเรื่องอะไรที่ผิดๆน่ะ นะ คือว่า เราจะฆ่าไก่เราจะฆ่า หมูฆ่าวัวฆ่าควายเฮ้ยอย่าฆ่าเลยดีกว่า ฆ่าแล้วเดี๋ยว เฮ้ยมันก็เจ็บนะมันก็ตายนะ มันก็น้ำตาไหลซึมบางครั้งบางตัวถ้าเราเห็นนะว่ารู้ว่ามันกำลังจะถูกฆ่าเนี่ยมันก็ร้องไห้เหมือนกันนะ เฮ้ยไม่เอาแล้วไม่ไม่ฆ่าฉันไม่ฆ่าแล้ว ผมไม่ฆ่าแล้ว อะไรเหล่านี้เป็นต้น เวลาเราศึกษาธรรมะแล้วเราก็จะเกิดความละอายต่อบาป ละอาย นะไม่กล้าทำบาป นะบาป ถ้าใครกล้าทำ ก็ไม่ว่าอะไรก็ทำไปเลยครับ แต่ทำบาปก็ได้รับบาปบาปนี่คือชั่ว นะแต่ถ้าเราลดละเรื่องบาปออกไป เราจะมีแต่เรื่อง ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ใช่เหมือนในหนังนะพอทำดีแป๊บปึ้งเดี๋ยวก็ดีเลยอันนั้นมันในหนัง ทีนี้การทำดีแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยนะ ไอการทำดีเนี่ยมันไม่ไม่ใช่ว่าทำดีปุ๊บวันนี้ได้ปุ๊บไม่ใช่หรอก บางครั้งทำกันทั้งปีทั้งชาติยังไม่ได้เลย เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเราทำกรรมเก่ากรรมเก่าของเราอะ ที่กรรมชั่วๆมันเยอะอะ พอมันเยอะเข้าเนี่ยเราพยายามสร้างกรรมใหม่กรรมใหม่กรรมใหม่กรรมดีๆนะ โอ้ยกว่าบางครั้งกว่าจะได้มันไปแก่แล้วแก่แล้วจึงจะได้ เนี่ยเหมือน คนบรรยายเนี่ยตอนเด็กๆตอนหนุ่มๆเนี่ยก็ทำแต่สิ่งชั่วๆพอเริ่มรู้ตัว อายุสามสิบกว่าเข้าไปแล้ว ก็จึงเริ่มฝึกหัดมาประพฤติปฏิบัติธรรม แต่กรรมชั่วก็ยังมีอยู่ มันยังมีอยู่นั่นแหละทุกวันนี้ผู้บรรยายเองก็จะต้องรับกรรมอยู่นะ หนีกรรมไม่ได้ ไม่ใช่ผู้บรรยายมันบรรยายธรรมแล้วจะพ้นทุกข์แล้วจะได้มีความรู้ไม่ทุกข์ไม่ ยังทุกข์อยู่ครับ ชีวิตผมยังทุกข์อยู่เพราะกรรมที่มัน บาปที่ชั่วๆที่ผมทำตอนหนุ่มๆตอนเด็กๆมันยังไม่หายหมดหรอก นะผมปฏิบัติทั้งชาติชาตินี้ก็ไม่รู้ว่าผมจะ หายจากกรรมชั่วที่ผมผมทำไว้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นผมไม่ได้คิดว่าจะหมดหรือไม่หมดแต่ว่า ชาตินี้ขอปฏิบัติธรรม ศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างเดียว ก็คือขอชดใช้กรรมนะไม่หมดก็เกิดถ้าได้เกิดชาติใหม่ก็ทำต่อขอทำบุญต่อขอทำดีต่อ ทุกๆชาติ ภาวนาไว้แบบนี้เลยครับ เพราะฉะนั้นใครที่เห็นค่าของความเป็น บาป เป็นชั่วเนี่ย ถ้าใครเห็นถ้าใครรู้แล้ว ถ้าเราเลิกได้จะดีมาก เลิกทำชั่วทุกทุกอย่าง นะแล้วมาทำดีทุกอย่างเหมือนกัน ทำชั่วมันทำง่ายทำดีมันทำยาก นะ อันนี้เรื่องจริงนะ ทำชั่วทำได้แป๊บเดียวเลยแต่ทำดีเนี่ยโอ้โหมันฝืนจิตใจเรา นะแต่ถ้าเราปฏิบัติเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ได้นะไม่ใช่ไม่ได้ เอาทีนี้ผมจะมา สรุป ว่าหัวข้อที่ผมตั้งเอาไว้นั้น มันเป็นอย่างไรนะครับ ก็คือ จิต หรือวิญญาณ คืออะไร สรุปเลยว่าจิตหรือวิญญาณคือตัวที่จะต้อง รับรู้เรื่องราวทั้งหมดที่ทวารทั้งหก ส่งผ่านมา ทวารทั้งหกก็หูตาจมูกลิ้นกายใจ ที่ได้รับจากอายตนะภายนอกและอายตนะภายในเนี่ยส่งมาแล้วก็ผ่านไปยังจิตหรือวิญญาณ นะ ก็สรุปว่าจิต หรือวิญญาณเนี่ยซึ่งเป็นตัวเดียวกันเนี่ยแยกออกจากกันไม่ได้ จิตหรือวิญญาณหรือว่าจิตวิญญาณเลยเนี่ย เป็นตัวที่ถูกรับรู้ รับรู้เสร็จแล้วก็บงการให้กายของเราไปทำอะไรต่อมิอะไรได้ตามใจที่จิตวิญญาณบงการ นะครับวันนี้ก็สั้นๆนะ ไม่ยาวไม่มาก อธิบายเอาแต่ ให้รู้ชัดกันแต่ถ้าใครยังงงอยู่ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดมาคุยกันได้นะครับ วันนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทางพึ่งบุญทีวี ได้มีความเจริญมั่นคงในการประพฤติและก็ปฏิบัตินะครับ เรารู้ตัวว่าเราทำดี เรารู้ตัวว่าเราทำชั่ว ถ้าอันไหนละได้ ก็ละอันไหนเพิ่มได้ก็เพิ่ม นะเช่นความดีต้องเพิ่ม ความชั่วต้องลด ต้องละนะครับ เอาวันนี้นะครับผมพึ่งบุญก้อยวีรพันธ์ต้องลาท่านผู้ชมกันไปก่อน พบกันใหม่ในตอนต่อไปวันนี้สวัสดีครับ